ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสุขภาพดีจงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ
ครับเนี่ย
ตอนนี้เราก็เจอกับดักอีกชนิดหนึ่งแล้วนะครับ
มันทำเหมือน ก้องเกาะใช่ไหม มันเหมือนก้องเกาะน่าจะ ใส่ไก่อันนี้เป็นใส่ไก่ป่า มันทำอย่างนี้ถ้าเข้าไปไก่เข้าไปมันจะ มันจะลูด ยักคอยักคอไก่
ครับนี่ครับซึ่งกับดักที่เราพบเราก็จะได้เก็บทำลายต่อไปนะครับ
ตัด
ครับนี่ครับดีวิธีการที่เขาดักครับเขาจะกั้นไว้เลยครับ
กั้นไม่ให้
เราก็จะได้ทำลาย ตอนนี้หัวหน้าเรากำลังทำลายอยู่นะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะหาไปเรื่อยๆครับเผื่อเราจะเจออีก
นั่นเด้เอาหรือเปล่า
ตัวนั้นเอานะครับ แถวนี้กับดักเยอะมากครับ แถวนี้กับดักเยอะมาก สวัสดีเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทีมงานสายตรวจเขตของเราได้เดินสำรวจป่าเราได้พบกับดัก
น่าจะเป็นกับดักอีเห็น
หัวหน้าชุดของเราได้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกับดักอีเห็นนะฮะ นี่ฮะคือตัวกับดัก
เป็นเป็นลวด
ครับ
เป็นลวด
เป็นเป็นลวดเป็นลวดเวลาสัตว์วิ่งผ่านจะรัดคอรัดตรงไหนของมันก็ไม่รู้นะฮะ
รัดคอ มันมาจะ แล้วถ้า รัดคอมันจะ ดีดเออเออ
ตอนนี้หัวหน้าของเรากำลังสาธิตการรัดอยู่นะฮะ
สาธิตเออเอาไม้มาวันนี้ ไม้มาไม้ อ่าน่าจะรัดคอมัน อ่ามันจะรัดคอ แล้วจะหลุดดิดเลยใช่ไหม หลุดดิดเลยหลุด ดิดเลยใช่ไหม
<laughs>
ห้อยอย่างนี้
นี่นะฮะดูครับ นี่ครับมีกับดักที่ไหนสัตว์ป่า แย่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 ครับ ไม่รู้จักรักษาป่าช่วยกันเลยชาวบ้านไม่ไหว ตอนนี้เราพบเห็นแล้วเราก็จะได้ทำลายต่อไปนะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
จบข่าว suriya bungwiset รายงาน สวัสดีครับ